โอเค แล้วข้อนี้จะทำอย่างไร อ่ะ โอเค ทีนี้ผมลองวาดรูปวงจรเนาะ วงจรมันก็จะมีแหล่งจ่ายกระแสแบบพึ่งพิงเนาะ แบบนี้นะ แล้วก็ สอง ไอ ศูนย์ นะ พึ่งพิงค่า ไอ ศูนย์ เนาะ และก็ข้างล่างต่อกราวให้แล้ว โอเค โจทย์ใจดีมากเลยนะ บอกกราว แล้วก็บอกตรงนี้คือ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ นะ ต่ออยู่กับ node ตรงนี้ก็คือ สอง โอห์ม และก็ตรงนี้ก็คือ วี ศูนย์ เนาะ และก็ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง โอห์ม นะครับ และก็มีตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งก็คือ สอง โอห์ม อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกระแส ไอ ศูนย์ ไหลลงนะครับ ข้างบนเป็นตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งนะ ที่มีขนาด สาม โอห์ม นะ โจทย์บอกมาเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราควรใช้ Node Analysis ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่อยากที่จะเจอ Super Mesh ถูกไหม เราเลือก Node Analysis นะ ทำให้เราได้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ นะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งจ่ายแรงดันที่ต่อกับ ground เราสร้างอีก node หนึ่งเนาะ ก็คือ วี เอ็กซ์ ตรงนี้นะ เรามี วี ศูนย์ กับ วี เอ็กซ์ นะครับ จากนั้นเราสมมุติกระแสเพิ่มเนาะ อ่ะ ผมสมมุติกระแส อ่า ตรงนี้ให้เป็น ไอ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ข้างบน อ่ะ ให้เป็น ไอ วาย แล้วกันนะครับ ไอ วาย นะ และก็ตรงนี้ อ่ะ อีกตัวหนึ่งเนาะ ให้เป็น ไอ แซด นะ เราสมมุติกระแสได้เลยนะ แล้วก็เราก็วิเคราะห์ node เลยครับ เราก็มีแค่สอง node เนาะ ก็คือมีที่ วี ศูนย์ และก็มีที่ วี เอ็กซ์ นะ เราก็สมมุติเลยนะว่า วี ศูนย์ ของเราดูกระแสไหลเข้าไหลออกเลยนะ เราเขียนนะที่ วี ศูนย์ เนาะ ก็จะเป็น ไอ แซด ไหลเข้าบวกกับ สอง ไอ ศูนย์ และก็เท่ากับ ไอ เอ็กซ์ อันนี้คือสมการที่หนึ่ง และที่ วี เอ็กซ์ เราก็ดูกระแสไหลเข้าไหลออกเหมือนเดิม มันไหลออกหมดเลยเนาะ ไหลเข้าเป็นศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ อ่า ศูนย์เท่ากับ ไอ ศูนย์ บวกกับ ไอ แซด แล้วก็บวกกับ ไอ วาย จบ แค่นี้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แปลงกระแสให้อยู่ในรูปของแรงดัน และก็คำนวณแรงดันออกมานะ เราก็จะได้ทั้ง วี ศูนย์ แล้วก็ วี เอ็กซ์ นะ ไอ ศูนย์ มันจะเท่ากับ วี เอ็กซ์ หารด้วยสอง นะครับ แค่นี้เลยง่ายๆเลยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าคุณจะวิเคราะห์ด้วยวิธีไหนนะ มันก็จะจบเร็ว มันก็จะจบเร็วก็คือเราเขียนสมการถูก แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนสมการไม่ถูก มันจะจบช้ามากนะ แล้วก็จบด้วยผิดด้วยนะ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะไล่สมการยังไง เราจะเขียนสมการยังไง และก็หาคำตอบยังไง